สวัสดีครับ วันนี้คลิปอิลุงชวนรู้ คลิปที่ 27 นะครับ ฉบับปรับปรุงและแก้ไขเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้เนี่ย มันมี noise เข้าไปใน การอัดเสียงวิดีโอไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ จึงขอทำฉบับแก้ไขขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของ รหัสไปรษณีย์นะครับรหัสไปรษณีย์ทั่วประเทศนะครับ นะฮะ อันนี้เหตุเกิดจากที่ผมทำเรื่องของรหัสไปรษณีย์เนี่ยเพราะว่า พักหลังเนี่ยมันมีการลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนการช่วยเหลือจากทางภาครัฐต่างๆนานาอะไรเงี้ย แล้วสังเกตไหมว่าพอเราลงทะเบียนกันเนี่ย เราใส่ชื่อจังหวัดอำเภอตำบลเนี่ยมันจะเป็น field การ dropdown ลงมาแล้วพอถึงช่องรหัสไปรษณีย์เนี่ยมันเป็นช่อง กรอกตัวเลข เทค เอาไปเอง5ตัวนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย รหัสไปรษณีย์เนี่ยมันควรจะต้องสามารถที่จะบอกได้เลยถ้าเรากรอกจังหวัดอำเภอตำบลแล้วเนี่ยมันต้องสามารถบอกตัวเลขของรหัสไปรษณีย์ได้เลยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไปรษณีย์ถึงทำออกมาแล้ว มันออกมาแล้วมันกรอกเลยไม่ได้ต้องมานั่งกรอกเอง5ตัวทุกครั้งจึงมาหาสาเหตุนะครับ ก็คือมาดูเริ่มต้นเลยละกันที่รหัสไปรษณีย์ทั่วประเทศ นะครับ เขาใช้คำว่าจำแนกตามท้องถิ่น อันเนี้ย สำหรับผมเนี่ย ท้องที่คืออะไรตามท้องที่คืออะไร ฮะตามท้องที่คืออะไร คือมันไม่มีมาตรฐานหรือ standard เดิมทีเนี่ยเท่าที่ผมดูในไอ้กระดาษใบนี้ที่ทำมาตั้งแต่ปี61นะครับ นะฮะอันเนี้ย ทำมาตั้งแต่ปี61มันจำแนกเดิมทีผมคิดว่าเท่าที่ดูนะครับคร่าวๆที่จะไม่มีคำว่ายกเว้นถ้าผมซูมเข้าไป เห็นไหมจะมีคำว่ายกเว้นเห็นไหมฮะแต่จะมีหลายจังหวัดที่จะไม่มีคำว่ายกเว้น นะครับอย่างเช่นกาฬสินธุ์นี่ครับ อันเนี้ยแบ่งตาม อำเภอ ซึ่งผมคาดว่าต้นแบบต้นฉบับนั้นถูกออกแบบโดยบายอำเภออย่างนครพนมนะครับพวกเนี้ย นะฮะพวกนี้จะไม่มีคำว่ายกเว้นเนี่ย ฉะนั้นผมก็เลยเดาว่า ต้นแบบคนคิดคนแรกเนี่ยพะเยาเงี้ยแบ่งตามอำเภอ นะครับก็คืออำเภอเป็นต้นแบบคือได้อำเภอใดได้เลขไปรษณีย์ไปเลย นี่คือต้นแบบที่ถูกต้อง นะครับ ต่อมาคนยุคหลังของไปรษณีย์เองนั่นแหละที่ทำให้มัน แย่ลงเรื่อยๆนะครับ โดยมีการแบ่งเป็น ตำบล เห็นไหม แยกเป็นตำบลบ้างนะครับเป็นตำบลเป็นตำบลเป็นตำบลออกมาตำบลที่ผมยังไม่เจ็บใจเท่า บางที่แบ่งตำบลแล้วก็แบ่งหมู่อีกต่างหากเนี่ยครับ อย่างสุพรรณบุรีเนี่ยตำบลสระกระโจมพอตำบลทะเลบก ก็ต้องเป็นหมู่1ถึงหมู่4 นะครับแล้วก็หมู่12นะครับ ฉะนั้น เมื่อทำเป็นเลขรหัสไปรษณีย์ค้นเนี่ยฮะค้นทะเลบกเนี่ย ก็จะเจอทะเลบกต้องมี2เลขกลุ่มหนึ่งคือเลข72250กับอีกกลุ่มหนึ่งยังใช้72170อยู่ เห็นไหมครับ ในอำเภอเดียวกันในตำบลเดียวกัน นะครับจะถูก แบ่งทะเลบกเนี่ยจะมี2เลขก็คือเลขนี้กับเลขนี้ เห็นไหมฮะ ในทางกลับกันเนี่ยทุกอันที่ถูกแบ่งอย่างเงี้ยจะมีอย่างน้อย2เลข นะครับ นะฮะ อันถัดมา ที่ผมเห็นอยู่ ที่ แย่ไปกว่านั้นคือ นอกจากแบ่งตาม อำเภอ ตำบล แล้วดันแบ่งหมู่อีก แย่สุดคือนี่แบ่งกระทั่งบ้านเลขที่ ตกลงว่าไปรษณีย์ใช้ มาตรฐานใดผมต้องการคำว่ามาตรฐานนะครับเพราะว่าการทำทุกอย่างมันต้องมีมาตรฐาน ไม่ใช่นึกจะแบ่งอะไรก็แบ่งนะครับ จุดอย่างเงี้ยเป็นจุดเลยบ้านเลขที่เป็นหลัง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 คุณยังจะมานั่งแบ่ง เนี่ยพังงานี่คือจังหวัดที่น่าเกลียดที่สุด ในจำนวนรหัสไปรษณีย์ที่มีทั้งหมดนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ อย่างเงี้ยครับกรุงเทพมหานคร แบ่งตามเฉพาะซอยคี่และซอยคู่เอ๊ะคุณแบ่งยังไงกันเนี่ย อันนี้ที่ผมงงมากนะครับ งงจริงๆนะครับแบ่งกันแบบโอ้โห อีลุ่ยฉุยแฉกแล้วก็ยังเจอประเภทเนี่ยที่เป็นจุดอาคารเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วไอ้พวกเนี้ยมันตกอยู่มันเกิดจากเหตุการณ์ที่ว่าไปรษณีย์เนี่ย ไม่ยอมยึด ตามพื้นที่ของกรมการปกครองมันจึงทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้คือพอเขาเปลี่ยนเขตพื้นตัดเขตพื้นที่กันใหม่เนี่ย อาคารเนี้ยมันก็จะตกอยู่ในอีกเขตหนึ่งจึงได้เลขรหัสไปรษณีย์ของเขตใหม่ไป นะครับเขาก็มาเขียนเป็นยกเว้น จะยกเว้นทำไมจริงๆเขาข้ามเขตไปแล้ว เนี่ยตรงนี้ไม่จำเป็นต้องมาเขียนเลยยกเว้นยกเว้นเนี่ยพอเขาเปลี่ยนเขตไปแล้วเขาก็ได้เลขใหม่ เขาก็อยู่ในอีกเขตหนึ่งอยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้อยู่ในเขตปทุมวันแล้วไงเขาถึงได้เลขใหม่ไง อันเนี้ย ซึ่งแบบไม่ได้เรื่องอ่ะนะครับเนี่ยมึงกลุ่มเขตซอยคี่ซอยคู่คุณใช้หลักการอะไรอะครับ ผมไม่เข้าใจ นะฮะ ไม่รู้ว่าคุณศึกษาอะไรกันมากับคนรุ่นหลังๆนะครับของเดิมที่เขาแบ่งไว้เนี่ย by อำเภอดีอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องควรจะต้องแบ่งเป็น by อำเภอ หรือจะเลือก by ตำบล หรือจะเลือก by หมู่บ้านให้เลือกเอาสักอย่างหนึ่ง นะครับดูแล้วเนี่ยมันแย่มากนะฮะ แล้วก็การได้ อย่างบางจังหวัดเนี้ยขอนแก่นอย่างเงี้ยนะ มหาลัยขอนแก่นต้องมีเลขขึ้นมาอีกอันนึงอย่างเงี้ย นะครับ หรือกระทั่ง เขต อันนี้ปูนสมัยก็มีอีกเลขหนึ่งขึ้นมานะครับ คือหลักการของคุณอ่ะคุณใช้หลักการที่ คิดจะแบ่งก็แบ่งคิดจะตัดก็ตัดนะครับเนี่ยคิดจะออกเลขใหม่ก็ออกนะครับอย่างศูนย์เนี่ยสัตหีบอยู่เนี่ยบางเสร่เหมือนกันเนี่ย นะครับ คุณก็ออกเลขใหม่ขึ้นมานะฮะ ทั้งที่มันอยู่ในบางเสร่เหมือนกันคุณจะออกเลขใหม่ขึ้นมาทำไมในฐานทัพเรือสัตหีบ เพื่อให้ส่งเร็วขึ้น มันก็ไม่ใช่เหตุนะ หรือเนี่ยในนิคมอมตะนครพอเกิดนิคมใหม่มาก็เกิดเลขใหม่ถ้างั้นถ้าเกิดอีกหน่อยทุกคนมีนิคมใหม่ขึ้นมาคุณไม่เกิดเลขกันไปเรื่อยๆเหรอ นะครับมาตรฐานของคุณคืออะไร จริงๆอ่ะที่อยู่พวกนี้นะครับ ผมบอกตรงๆนะครับ มันมาจากข้อมูลกรมการปกครองที่อีลุงเคยสอนไปแล้วนะครับข้อมูลในการที่จะแปลงข้อมูลจังหวัดอำเภอตำบลเนี่ย CC AATT เนี่ยให้อยู่ในรูปแบบของ Database เนี่ยครับ เนี่ยก็คือให้อยู่ในรูปแบบนี้อันนี้ข้อมูลอำเภอ เนี่ยคุณเห็นไหม เนี่ย ก็คือผมดาวน์โหลดข้อมูลตัวนั้นมาซึ่งไปดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับวิธีการแปลงนะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันได้จากกรมการปกครองสำนักทะเบียนกรมการปกครอง นะครับ เนี่ยได้มาหมดเลยข้อมูลเนี่ยตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน คุณได้ทุกอย่าง everything นะครับ อันนั้นเนี่ย ขอร้องไปรษณีย์กรุณาอย่าใช้งานกระดาษแบบนี้อีกผมเชื่อว่าคุณไม่มีงานที่เป็น ฐานข้อมูลจริงๆกับ ฐานข้อมูลทาง GIS เลยนะครับเนี่ย ถ้าคุณแบ่งพื้นที่ตามให้มันเป็นโซนสีเนี่ยคุณสามารถจะบอกได้ว่า สีเนี้ยโซนเนี้ยได้รหัสไปรษณีย์อะไร ต่างๆนะครับ เพราะว่าคุณไม่มีคุณก็เลยตอบไงไม่ได้นะครับเอาง่ายๆอย่าง เนี้ยมันควรจะต้องว่าโซนสีนี้รหัสไปรษณีย์10800 10700 10600ผมว่าไปรษณีย์ไม่มี GIS แบบนี้ นะครับคุณคิดจะเอาข้อมูลอะไรขึ้นมาคุณก็เอามาตัดโดยเฉพาะถ้าแบ่งข้อมูลจริงๆทาง GIS เนี่ย นะ ข้อมูลประเภทนี้มันก็ต้องเป็น polygon เป็น boundary ขอบเขตของสีต่างๆอย่างเงี้ยแล้วว่าตกไปรษณีย์สีอะไร ไปเจอข้อมูลของคุณเนี่ยผมอึ้ง นะครับ ตัวอย่างเช่นสน.บางคอแหลมเห็นไหมที่คุณเขียนยกเว้นเนี่ย เพราะอะไร ถ้าคุณดูตามข้อมูล GIS อ่ะ สน.บางคอแหลมคุณนะมันอยู่เขตราชบุรณะแต่เขตบางคอแหลมมันอยู่ฝั่งนี้ สีนี้เห็นไหม แต่สน.บางคอแหลมเขาคุมแม่น้ำเขาคุมน้ำเจ้าพระยา เขาก็เลยอยู่ติดนี้แต่ตัวสน.บางคอแหลมเองอยู่ฝั่งราชบุรณะ ถ้าอิงตามพื้นที่มันตกเขตราชบุรณะอยู่แล้วมันไม่ได้อยู่เขตบางคอแหลมฉะนั้นมันไม่ควรจะต้องมามีอีฟเอิร์ฟอะไรของคุณเนี่ย บางคอแหลมสน.บางคอแหลมไม่อยู่เขตบางคอแหลมอยู่แล้วครับ มันอยู่เขตราชบุรณะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ควรจะต้องมีอ่ะ คุณออกแบบมาที่ได้แย่มากนะครับเหมือนไม่มีการศึกษาอะไรกันมาเลย นะฮะ เนี่ย ถ้าคุณออกแบบได้ดีจริง อ่ะเดี๋ยวผมจะ sample ตัวอย่างให้ดู นะครับ มันควรจะต้องค้นเป็น one to one อย่างเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะได้รหัสจังหวัดมาเป็น10นะครับ ต่อมาเขตจตุจักรแล้วกันเป็นเราจะได้ต่อมา1030นี่คือ30นี่คือเขตจตุจักรจาก10คือกรุงเทพนะครับ เขตจตุจักร05ก็คือตำบล05นะครับ คุณก็ได้รหัสอำเภอเป็น1เท่านั้นเองคุณเห็นไหม นะครับคุณก็จะเห็นแค่ เป็น one to one เนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องเกิดขึ้นในรหัสไปรษณีย์ แต่ถ้าคุณคิดจะแบ่งอย่างที่ผมบอกของเดิมคุณแค่ค้นแค่ อำเภอก็ต้องเจอรหัสไปรษณีย์แล้ว ถ้าคุณคิดว่ามันใหญ่ไปคุณก็ควรต้องแก้ให้เป็นระดับตำบล หรือถ้าว่ามันยังใหญ่ไปอีกคุณก็ต้องลองแก้ระดับหมู่บ้าน อย่างสมมุติ ยกตัวอย่าง นนทบุรีอำเภอสวนใหญ่ อำเภอเมืองพูดผิด อำเภอเมืองตำบลสวนใหญ่ นะครับ มันก็ควรจะต้องมีเลขละอ่านอย่างเงี้ยตัวเนี้ย1นะครับ หรือถ้าอย่างที่บอกเนี่ยถ้าคุณเป็นหมู่1หมู่2หมู่3ถ้าเป็นอำเภอสวนใหญ่มันจะไม่มีหมู่ มันจะ มีสวนใหญ่เฉยๆที่ไม่มีหมู่กับเริ่มมามีหมู่1หมู่2คุณเห็นไหมก็เลขหมู่เนี่ยแล้วตัวนี้คุณค่อยไปแมทกับตัวเลข รหัสไปรษณีย์ของคุณเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนนทบุรีคุณออกเป็น Zipcode คุณเป็น11เห็นไหมแต่รหัสของกรม ของกรมการปกครองเป็น12คุณออกเลขมาคุณยังไม่แมทกันเลยคุณคิดจะออกเลขอะไรก็คุณคิดว่าคุณคิดเลขนั้นได้คุณก็ออก นะครับจริงๆอ่ะคุณควรจะใช้ของกรมการปกครองเป็นหลักเพราะคุณน่ะไม่ได้ออกเลขบ้านเลขที่คนออกบ้านเลขที่คือกรมการปกครอง นะครับฉะนั้นไปรษณีย์มีหน้าที่ไปล้อสาขาต่างๆของคุณน่ะอย่างสมมุติว่าคุณอยากจะแจกเร็วเนี่ยผมแนะนำนะ รหัสไปรษณีย์ควรใช้ตัวเลขของกรมการปกครองในระดับตำบลหรือหมู่บ้าน เป็นหลักเนี่ยคือรหัสไปรษณีย์แล้วคุณเอาสาขาที่คุณจะแจกไปรษณีย์เนี่ย นะครับ สมมุติว่าในนนทบุรีคุณมี50สาขาแล้วกันนะครับคุณก็เขียนไปสิ คุณจะเปลี่ยนตัวนี้ด้วย1 12นะครับ12 0 0 1ก็คือ12 0 0 1ก็คือสาขาที่1ไปแจก เมืองนนท์นะครับถัดมาก็ไปแจกอำเภออื่นอำเภออะไรกันไปตำบลอะไรกันไปก็แยกกันก็แมทไปจนถึง 12050 นะครับ ตัวเนี้ยคุณแค่ทำเป็นการ match ในระดับเนี้ย คุณจะเอาหมู่บ้านไป match ก็ได้ หรือคุณจะเอาตำบลไป match ก็ได้ ผมว่ามันยังดูเข้าท่ากว่า แล้วมันจะเกิดเป็น one to one เวลาคนกรอกข้อมูลเนี่ย พอคุณเลือกแค่จังหวัดอำเภอ ตำบลเนี่ย มันควรจะต้องได้1เลขแล้ว โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ สรุปแล้วผมบอกได้เลยว่า บ้านเรารหัสไปรษณีย์เนี่ย ทุกวันนี้เคอรี่อะไรเนี่ยก็ใช้กับใครไม่ได้ นะครับ เพราะอะไร เพราะตัวเลขนี้มันใช้ได้เฉพาะกับ บริษัทเดียวคือบริษัทไปรษณีย์ Thai นะครับ เป็นผมเป็นเคอรี่เนี่ยผมก็ไม่ใช้รหัสเขาเพราะรหัสเขามั่ว ผมมา match เองดีกว่า สมมุติว่าผมเป็นเคอรี่หรือผมเป็น SCG หรือเป็นหน่วยอื่นอะไรก็ตามเนี่ย ผมเอาตัวเลขของเวลาคนเขาใส่เนี่ยจังหวัดอำเภอตำบลเนี่ยผมก็จะดูตัวเลขพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย ผมเอาตัวเลขพวกนี้ไป match กับ zip แล้วผมไปออก Zipcode เองเนี่ยให้กับสาขาที่ผมมีอยู่เนี่ย สมมติผมมีอยู่ 20 สาขาในแต่ละจังหวัดเงี้ยผมก็ไป match เลยว่าใครจะไปแจกไปรษณีย์ได้เร็วใครอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนแจกตรงนั้น ดีกว่า และสามารถทำงานได้เร็วกว่าไปรษณีย์เสียด้วยซ้ำ นะครับ ผมยังสงสัยว่าทุกวันนี้ที่ไปรษณีย์โตมาได้เนี่ย ไม่รู้มันโตมาเพราะโชคช่วยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ผมดูแล้วเนี่ยไม่มีหลักการทางวิชาการ นะครับ จะหา key ทาง Database นะครับ ก็ไม่มีหรือจะหาทาง GIS ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ควรจะปรับปรุงโดยด่วน แก้ไขโดยด่วนนะครับ เนี่ยผมกว่าจะทำไอตัวข้อมูลของคุณออกมาเนี่ยให้ได้ 7,536 record เนี่ย ผมตาแทบบอด นะครับ เพื่อจะให้จะมา match ให้มันลงค้นลักษณะของเนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ยผมเขียนโปรแกรม C Sharp ครอบเข้าไปเนี่ยและค้นใน SQL Server เนี่ย เพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลเนี่ย อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่า คุณมีหรือเปล่า ที่ทำงานคุณมีกันหรือเปล่า เห็นไหมเนี่ยชัยนาทเนี่ย ของกรมการปกครองเลข18เนี่ยของคุณรหัส17เนี่ย มันคืออะไรกัน มันคืออะไรกัน ผมงงมากจริงๆ เชียงใหม่นะครับ นะ ลองดูนะครับ ผมว่าแก้ไขดีกว่านะครับรหัสไปรษณีย์นะครับ ควรแก้ให้มันอยู่ในรูปแบบเดียวกัน อย่าใช้คำว่าจำแนกตามท้องที่ ท้องที่คุณคืออะไร ฮะจังหวัดอำเภอตำบล หมู่บ้าน บ้านเลขที่ซอยคู่ซอยขี้ อะไรเอ่ย ทุกคนเดาไม่ถูกคำว่าท้องที่ของคุณเนี่ยความหมายคืออะไรมาตรฐานคืออะไรนะครับ ผมว่า ไปแก้ไขดีกว่านะครับส่วนใครที่สนใจนะครับข้อมูลตัวพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็มีทำ export ไปแล้วล่ะเป็นลักษณะของ text file นะครับคุณสามารถ import เข้าไปใช้ได้เลยนะครับขอให้ติดต่อมาหลังไมค์แล้วกันถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ ผมคงไม่วางแปะไว้ให้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลพวกนี้ ไม่ต้องขอจากผมก็ได้คุณไปที่กรมการปกครองอย่างที่ผมบอกลิงก์โบลานะครับเนี่ย โบลาเนี่ย dopa.go.th มีทุกอย่างให้คุณดาวน์โหลดเนี่ยข้อมูลเนี่ย stat โบลานะข้อมูลประชากรข้อมูลทุกอย่างเป็น text file เหมือนกันครับแล้วผมก็ import แล้วหาวิธีตัดเอานะครับใช้เทคนิคทาง Database ในการทำข้อมูลนะครับ โอเคคลิป อิลุงชวนรู้คลิปที่27ฉบับแก้ไขนะครับขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับทั้งในเพจอิลุงชวนรู้และในGoogle ใน YouTube ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ